สวัสดีครับหนานเมือง Channel นะครับผมวันนี้รีวิว Honda City นะครับมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย รถสวยมือเดียวออกห้างไม่เคยติดแก๊สปี 2010 นะครับ ไมล์วิ่ง 190,000 กิโลเป็นเบาะหนังนะครับคันนี้ไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับ รถสวยมากนะครับอุปกรณ์ใช้งานครบเลย ล้อแม็กด้วยนะครับแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับปี 2010 รถสวยมือเดียวออกห้างเป็นตัว S นะครับ เป็นเบาะหนังแล้วนะครับ สำหรับห้องเครื่องนะครับเครื่องเดิมๆเลยนะครับน็อตไม่ขยับเลยคันนี้ ฝากระโปรงเดิมๆนะฮะห้องเครื่องเดิม เครื่อง 1,500 นะครับตัวนี้ ไฟสวยใสเลยนะครับ ยางยังใหม่อยู่เลยนะครับ
ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้า ไป ที่คนมอนมินพลัดถิ่นมาไกลขอพึ่งชายคาและอาศัย โปรดเห็นใจสาริกา ค่ำคืนนี้พี่ไรที่สุขหัวนอน ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้า ไป ที่คนมอนมินพลัดถิ่นมาไกล ขอพึ่งชายคาและอาศัย โปรดเห็นใจสาริกา ค่ำคืนนี้พี่ไร้ที่ซุกหัวนอน